สวัสดีครับกับผมเด็กชายเกิดก้องเงินมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงขวัญจิราที่มา
วันนี้จะมานำเสนอการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย
พ่อขุนบางกลางหาว ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งรัฐอิสระ นับเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ปรากฏพระนามในจารึกพ่อขุนรามคำแหงว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ การที่พ่อขุนผาเมืองมอบสุโขทัยให้แก่พ่อขุนบางกลางหาว มีข้อคิดเห็นแตกต่างกันไป คือ หนึ่ง พ่อขุนทั้งสองเป็นมิตรสนิทและอาจมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติ สอง พ่อขุนบางกลางหาวสามารถรวบรวมเมืองสำคัญอื่นๆที่รายล้อมสุโขทัยไว้ได้มากกว่า สาม พ่อขุนผาเมืองอาจพอใจที่จะปกครองเมืองเดิมของพระองค์ที่เจริญทัดเทียมสุโขทัย สองจุดหนึ่ง พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง พระมหากษัตริย์สุโขทัยปกครองโดยใช้หลักเมตตาธรรม คุ้มครองปกปักรักษาอาณาประชาราษฎร์อย่างใกล้ชิด ในช่วงแรกที่กษัตริย์ดำรงสถาสถานภาพ พ่อขุน ซึ่งในสมัยนั้นพ่อขุนหมายถึงผู้ที่เป็นใหญ่กว่าขุนขุนนาง ปกครองเมืองต่างๆ พระองค์จะปกครองดูแลประชาชนโดยตรง แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นธรรมราชา ซึ่งหมายถึงกษัตริย์ผู้ทรงธรรม มีภาพลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ ทรงอำนาจดุจเทพเจ้า อาจเนื่องจากประชาชนมีจำนวนมาก จึงไม่ใกล้ชิดประชาชนเหมือนเดิม ต้องปกครองทางอ้อมผ่านตัวแทนคือขุนนาง รวมทั้งวรรณกรรมเชิงสั่งสอนต่างๆ พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยมีบทบาทสำคัญต่อความเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมเสีย ของอาณาจักร ดังนั้น จึงสมควรศึกษาในประเด็นต่อไปนี้
หนึ่ง การสืบสันติวงศ์ในสมัยสุโขทัย ราชวงศ์พ่อขุนศรีนาวนำถุงปกครองกรุงสุโขทัยมาก่อนการสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นรัฐอิสระ แต่ราชวงศ์ที่มีบทบาทต่อการพัฒนาของอาณาจักรคือราชวงศ์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือราชวงศ์พระร่วง นักวิชาการไทยจำนวนมากได้สรุปตรงกันถึงจำนวนและลำดับการครองราชย์ของกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงที่ปกครอง สุโขทัยว่าจำนวนทั้งสิ้น เก้า พระองค์ ตามหลักที่ปรากฏในจารึกที่ สี่สิบห้า จารึกปูสุปถรานระหว่างกษัตริย์สุโขทัยและกษัตริย์ของนครน่าน หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พญาลอไทย ห้า พญางั่วนำถุง หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม เก้า พระมหาธรรมราชาที่สิบ
สอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระราชโอรสองค์ที่สองของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่สามของสุโขทัย บทบาทของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่สำคัญ เช่น พระปรีชาสามารถ ดังนี้ นักรบที่มีความสามารถ จะเห็นได้จากการที่ทรงได้รับชัยชนะในสงครามยุทธหัตถี นักปกครองที่ดี ทรงใส่พระทัยในทุกข์สุขของประชาชน นักการทูตที่ฉลาดหลักแหลม จะเห็นได้จากการที่พระองค์ทรงใช้นโยบายกระชับมิตรกับล้านนา พะเยา นครศรีธรรมราช รวมทั้งการค้ากับจีน การวางรากฐานความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ทรงอบรมเผยแผ่หลักธรรม เป็นข้อมูลสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ สาม พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไท สมัยพระองค์ได้พยายามรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่น นโยบายสำคัญคือ การทำให้สุโขทัยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์สำหรับภูมิภาคนี้ด้วยวิธีต่างๆ คือ การปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชน โดยการเสด็จออกผนวชประทับจำพรรษาอยู่ที่พิษณุโลก
สี่ พระธรรมมหาราชาที่สาม สมัยนี้สุโขทัยกลับเป็นรัฐอิสระ เนื่องจากพระมหากษัตริย์ธรรมราชาที่สาม ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่เข้มแข็งพระองค์หนึ่ง ทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากการพันธมิตร คือ เจ้าผู้ครองนครน่าน ซึ่งเป็นเครือญาติสายพระราชชนนี พระองค์พยายามขยายอาณาเขตโดยการรวบรวมความเป็นปึกแผ่นในลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำน่าน และลุ่มน้ำป่าสัก และได้มีไมตรีกับกรุงศรีอยุธยา ซึ่งขณะมี การขัดแย้งแข่งขันชิง อำนาจระหว่างราชวงศ์อู่ทองและราชวงศ์ สุพรรณภูมิ อยุธยาจึงต้องพักศึกกับสุโขทัย สองจุดสอง ปัจจัย ความเติบโตแข็งแกร่งของสุโขทัย หนึ่ง ความสามารถในการทำสงครามของกษัตริย์และราชวงศ์ สอง ความสามัคคีในหมู่พระราชวงศ์และขุนนาง สาม ความสามารถในการดำเนินนโยบายกระชับสัมพันธ์กับรัฐใกล้เคียง สี่ ความเอาใจใส่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ห้า ความร่วมมือของไทยไพร่ฟ้าประชาชน สองจุดสาม ขอบเขตของอาณาจักร หนึ่ง อาณาจักรเขตของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อแรก สถาปนา ในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีขนาดค่อนข้างเล็ก ศูนย์กลางคือเมืองสุโขทัย สอง สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยมีเสถียรภาพมากอันเป็นผลจากความมั่นคงทางการเมืองภายใน ความสามารถด้านการศึกษาและนโยบายการทูตที่หลักแหลม สาม หลังสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรเขตของอาณาจักรสุโขทัยเริ่มลดขนาดลงอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุผลสำคัญคือการแย่งชิงอำนาจในหมู่ เจ้านายสุโขทัยจนเกิดสงครามกลางเมืองประกอบกับ การปกครองสุโขทัยไม่เด็ดขาดเท่าของอยุธยา ทำให้สุโขทัยอ่อนแอยิ่งขึ้น เมืองประเทศราชจึงประกาศตนเป็นอิสระ ส่วนเมืองต่างๆทางใต้ ตั้งดินแดนนครสวรรค์ลงไป รวมทั้งพันธมิตรสำคัญคือ นครศรีธรรมราชได้เข้าสู่ร่วมกับอาณาจักรอยุธยา แต่ที่สำคัญคืออยุธยา อยุธยาเริ่มรุกรานเข้ามาในดินแดนสุโขทัยโดยตรง อาณาเขตของ อาณาจักรสุโขทัยในสมัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีขนาดใกล้เคียงกับระยะแรกก่อตั้ง อาณาจักรคือมีเฉพาะบริเวณตอนล่างของลุ่มน้ำยมน่านและปิง วังสุโขทัยต้องใช้นโยบายกระชับไมตรีกับเมืองที่อยู่ ด้านเหนือขึ้นไปพร้อมกับเร่งยึดพื้นที่ บริเวณลุ่มน้ำป่าสัก